สวัสดีครับ อยู่กับผมกันเช่นเคยกับ เอส เอ็น ไอ ครับ วันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับ นั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลย ฮะ อะไรนะ สุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไงเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟการันตีได้ฟรีแน่นอน ดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับ ให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับ ก่อนอื่นให้เราคัดลอก ยู ไอ ดี เกมของเรามาใส่นะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่าน กดยืนยันเพื่อทำการสมัคร จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย ยู ไอ ดี ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้น เราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรี หรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า elr Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือไลฟ์สตรีมสดเกม Free Fire ของช่องนี้ นำรหัสที่ได้มาเติม เริ่มสุ่มรางวัล หากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดี ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาโซนกันชุบชู อ้าวเฮ้ย ไม่วืบเฮ้ย เอ้า ที่อื่นวืบไหมอ่ะ เอ้า ไม่วืบเฮ้ย เอ้า อยู่ดีค้างอ่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ